สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับคลิปนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามผมมาจากช่องทางต่างๆนะครับและอยากจะรู้จักประวัติผมมากขึ้นผมจะเล่าให้ฟังครับ ผมจบวิศวะคอมพิวเตอร์จากลาดกระบังนะครับแล้วก็ทำงานวิศวะอยู่ประมาณ2ปีจากนั้นก็ไปทำงานต่างประเทศนะครับพอกลับมาก็มาสานต่อความฝันที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินหนึ่งในเส้นทางที่ผมเลือกนะก็คือการลงทุนนะครับผมก็เริ่มศึกษาการลงทุนอย่างจริงจังนะตั้งแต่ปี 2009 นะครับศึกษาทั้งลงทุนในหุ้นในอสังหาใน Forex นะครับแล้วก็การลงทุนอื่นๆด้วยนะครับก็อ่านหนังสือเข้าสัมมนานะครับทั้งในและต่างประเทศลองผิดลองถูกนะครับเรียนไปทำไปนะหาการลงทุนที่เราชื่นชอบแล้วก็ถนัดนะครับขาดทุนก็มีนะกำไรก็มีนะครับได้กำไรมาก็เอามาลงทุนพัฒนาตัวเองต่อนะครับจนค่าเรียนเป็นหลักล้านเลยแต่ก็ได้ประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อพอร์ตการลงทุนของผมด้วยพอได้แนวทางการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสามารถสร้างผลลัพธ์จากศูนย์สู่พอร์ตการลงทุน8หลักได้ผมก็เกิดแรงบันดาลใจว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างผมไม่ได้มีฐานะอะไรมาจากครอบครัวธรรมดานะครับสามารถสร้างผลลัพธ์แบบนี้ได้เนี่ยก็น่าจะสอนให้คนอื่นทำตามได้ด้วยเช่นกันส่วนหนึ่งของประสบการณ์การลงทุนของผมนะครับบอกเล่าเอาไว้ในหนังสือรวยเปลี่ยนหลักถ้ารู้จักลงทุนเล่มนี้แล้ว ผมเป็นนักลงทุนในหุ้นและออปชั่นอเมริกานะครับแล้วก็เป็นวิทยากรจัดสัมมนามารวมกันมีผู้เข้าฟังรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 คนได้รับเกียรติขึ้นเวทีร่วมกับคุณแมรี่บัฟเฟตต์ทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะครับคุณแมรี่บัฟเฟตต์เป็นอดีตลูกสะใภ้ของคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังนะฮะการเป็นลูกศิษย์กับคุณแมรี่เนี่ยก็ได้เรื่องของความรู้แนวคิดวิธีการ mindset การลงทุนของตระกูลบัฟเฟตต์ก็เป็นประโยชน์ต่อพอร์ตการลงทุนของผมมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังโชคดีได้เป็น business partner กับคุณแมรี่บัฟเฟตต์ด้วย ปัจจุบันผมเป็น Certified Financial Planner นะครับแล้วก็สอนการลงทุนในหุ้นและออปชันและเป็นที่ปรึกษาการลงทุนอิสระด้วยสำหรับใครที่อยากจะให้ผมช่วยดูแลพอร์ตให้นะครับมีผมและก็ทีม Financial Advisor ที่มี license นะครับเรามีโมเดลพอร์ตการลงทุนที่สามารถทำตามได้เลยแล้วก็มีกลุ่มไลน์เอาไว้ support ลูกค้านะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้ผมช่วย customize พอร์ตให้เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณเลยเนี่ยผมก็มี license นะครับสามารถทำได้ด้วยเช่นกันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับเพียงแค่ลงทุนตั้งแต่5ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นเองส่วนใครที่อยากจะลงทุนได้เองนะครับอยากเลือกหุ้นได้นะครับอยากลงทุนในออปชันเป็นผมมีคอร์สสอนการลงทุนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนกระทั่งสามารถสร้าง cash flow จากออปชันได้เดือนละหลักแสนหลักล้านทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเงินลงทุนของเราด้วยแต่สิ่งที่สำคัญกว่าขนาดเงินลงทุนนั่นก็คือเราต้องมีความรู้มากพอถ้าอยากพูดคุยปรึกษากันนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ Line @KellyVIcoach นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วเจอกันครับ